สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ ออฟอยู่ที่บางนานะครับ บริษัท รถดีเด็ดออโต้นะครับ หรือ RDD Car Center นะครับ เป็นบริษัทในเครือของ อาคเนย์ Capital นะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับของออฟ นะครับ นี่วันนี้ออฟมีอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ จาก ตัวคลิปที่ออฟ มี BT 50 ปี 2021 สีบรอนซ์ไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ สายลุยนะครับ สายประจนภัยนะครับ สายที่ต้องแบบใช้พละกำลังนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ กับเจ้า BT 50 นะครับ ปี 2020 นะครับ เครื่อง 3,190 แรงม้านะครับ ขับ 4 นะครับ อันนี้ย้ำว่านะครับ ขับ 4 เครื่อง 3,000 นะ ตัวที่แล้วเป็น 1.9 ขับ 2 เนาะ อันนี้เป็น 4 ประตู ขับ 4 เครื่อง 3,000 ปี 2020 นะครับ นี่ มาเหมือนเดิมครับ กระจังหน้าหล่อๆนึกว่าขับ CX-5 นะครับ นี่ ครับ ตัวไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเอาเปิดไฟให้นะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อน ดุๆเลยนะครับ สีดำ นะครับ นี่ครับ 4x4 นะครับ ยางกิ๊บๆเลย เดี๋ยวไปเช็คยางดูด้วยนะครับ ปีเท่าไหร่ นะครับ นี่ BT 50 4x4 นะครับ ข้างในจะเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีช็อกโกแลตนะครับ น้ำตาลช็อกโกแลต เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะ นี่ นะครับ ปีกนะครับ นี่โหดีไซน์ ดีมากนะครับ นี่กระชับกับ คนขับคนนั่งนะครับ ด้านหลังเช่นเคยครับ นี่ เบาะแน่นๆเลยนะครับ มีพนัก นะครับพิงแขนสามารถใส่น้ำได้ เดี๋ยวนี้รถกระบะนี่ นั่งเดินทางไกลๆสบายท่องเที่ยวสบายไม่แพ้รถเก๋งเลยนะครับ นี่มีอุปกรณ์ให้ครบครันคนนั่งข้างหลังเท้าแขนได้วางน้ำได้นะครับ นี่มุมมองจากทาง ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับ ตอนหลังให้เช่นเคยนะครับ ไปในส่วนของด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับมีออปชันอะไรให้บ้างนะครับ ปิดประตูนิดนึง นะครับคันนี้นะครับ เลขไมล์เช่นเดิมครับ อยู่ที่ 26,535 อีกแล้วนะครับคันที่แล้วก็ไมล์ 23,000 อันนี้ 26,000 นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวกับเลขไมล์นะครับ หน้าจอกว้างๆนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้ปรับได้ สอง ปรับอุณหภูมิได้คนละฝั่งเลยสองฝั่งเลยนะครับฝั่งคนขับอาจจะร้อนก็ปรับลงมาฝั่งคนนั่งนะครับปรับขึ้นได้นะครับนี่นะครับ จะเป็น dual แล้วกันหรือว่าจะเซตให้มันเป็นอุณหภูมิเดียวกันก็ได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นตัวปุ่ม ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะแตกต่างจากตัว 1.9 คันนั้นนะครับอันนี้เป็น4ขับเคลื่อน4ล้อครับสำหรับสายลุยนะครับ เป็นผ้าหลังคาดำนะครับ นะครับผ้าหลังคาดำ ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมลองไปเปิดไฟดูซิ นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับหน้าจอกว้างมากนะครับ จะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็สามารถขับขี่ได้โดยความมั่นใจนะครับว่า เราสามารถดูกล้องด้านหลังได้นะครับไม่ต้องกลัวสำหรับรถที่เป็นคันใหญ่และสูงนะครับมีกล้องมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะครับ เราลงไปดูข้างนอกว่าเปิดไฟแล้วมันจะเท่ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ นี่ไฟดุดุเลยนะครับไฟดุดุเลยนะครับรถสีดำนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนี่ สวยมากเลยนะครับคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์ 26,000 สีดำคือรถ ของออฟอะ สังเกตเลยนะครับเนี่ยครับ สีดำนี่เหมือนจะเป็นช้างเผือกเลย นะครับไม่ขาวก็บอลเงินเนี่ยครับสุดเลย ไม่ขาวก็บอลเงินนะครับสีดำเนี่ยเหมือนเป็นพระเอกเลยนะครับ ช้างเผือกเลยนะครับตามหาเลยตามหาลูกค้า นะครับ ขนาดยางนะครับคันนี้นะครับเป็น 265/60 นะครับ R18 นะครับขอบ 18 นะครับยางเป็นปี 2023 นะครับ ยางเป็นปี 2023 แล้วถือว่าลูกค้าได้ไปคุ้มมากนะครับ ยางอะไหล่แทบไม่ได้ลงพื้นเลยนะครับรอยชอล์กรอยสีที่ขีดตัวยางไว้ยังอยู่ครบนะครับรถเป็นปี 2020 นะครับยางเป็นปี 2023 นะครับดอกแน่นๆเลยนะครับเชสซีนะครับไม่มีสนิมนะครับ สวยๆเลยคลีนๆ นะครับคันนี้แทบจะล้างแล้วก็ ส่งมอบลูกค้าได้เลยนะครับนี่ครับเซนเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นะ มีกล้องด้านหลังให้นะครับเดี๋ยวนี้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับได้หมดนะครับรถกระบะ4ประตูนะครับยกสูงไม่ต้องไปกลัวแล้วนะครับอุปกรณ์ safety มาให้ครบเลยนะครับ สวยงามนะครับกุญแจเป็นระบบ keyless นะครับนี่ มีแอร์แบ็กนะครับให้หมดเลยนะครับนี่ ฟิล์มก็ เป็น ติดมาจากโรงงานแล้วนะครับฟิล์มคุณภาพอยู่แล้วครับเป็นของ ลามิน่านะครับอันนี้ติดมาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับแล้ว อย่างที่บอกครับตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับตรวจสอบประวัติได้ทุกคัน นะครับรถของออฟเช็คระยะนะครับ ในตอนที่เป็นสัญญาเช่าอยู่แล้วนะครับซื้อกับรถกับออฟเนี่ย ตรวจเช็คได้ทุกคันปลอดภัยแน่นอนแล้วก็กรรมสิทธิ์น่ะเป็นของอาคเนย์แคปิตอล ถือครองแต่เพียงผู้เดียวนะครับคันนี้ออฟยังไม่รู้ราคานะเดี๋ยวออฟรีบไปดูราคาให้ทั้งตัว 1.9 และตัว 3,000 ตัวนี้นะครับผมต้องรีบไปดูราคาให้ละเพราะรถมันเข้าใหม่นะครับลูกค้าถามราคามาออฟก็ยังไม่กล้าฟันธงราคานะครับเพราะรถเพิ่งเข้าจริงๆนะครับแต่ทั้ง2รุ่นนะครับ 1.9 4 ประตูกับตัว 3,000 4 ประตูขับ 4 ตัวนี้สีดำเนี่ยเดี๋ยวออฟรีบขอราคานะครับให้นะครับ แล้วเดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อให้คันนี้นะครับไม่ว่า จะซื้อสดนะครับหรือจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับซื้อสดออฟไม่มีบวก VAT 7% นะครับ ไม่มีบวก VAT นะครับราคาที่ว่าเปิดเท่าไหร่ขายเท่านั้นเลยนะครับไม่มีบวก VAT นะครับไฟแนนซ์มีบวก VAT นะครับทุกไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับ 7% นะครับอันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับแล้วมีประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า1ปี 20,000 กิโลนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน นะครับผมแล้วในส่วนของประกันภัยนะครับ ออฟจัดการแถมให้ในส่วนของเป็นไฟแนนซ์นะ ในส่วนของเป็นไฟแนนซ์นะประกันภัยนะครับที่จะต้องจ่ายไฟแนนซ์เนี่ยออฟ support ให้ 20,000 บาท ถ้าไม่มีส่วนเกินนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องมีจ่ายอะไรเลยนะครับออฟ support ให้ 20,000 บาทในส่วนของไฟแนนซ์นะ แต่ในส่วนของลูกค้าซื้อสดนะครับถ้าลูกค้ามี คนรู้จักมีโบรกเกอร์มีอะไรอยู่แล้วที่ดีลอยู่แล้วก็สามารถซื้อกับเขาได้เลยในกรณีซื้อสดนะครับ นี่เน้นย้ำเลยนะครับซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับของออฟได้รถหล่อๆสวยๆนิ่งๆตรวจสอบได้ทุกคันอย่างนี้ไปเป็นเจ้า ของเขาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วถ้าลูกค้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0632290535 0632290535 นะครับ แอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะสนใจรุ่นไหนนะครับ ดูคลิปนี้แต่สนใจรุ่นอื่นทักมาได้เหมือนกันนะครับ สอบถามได้เลยปรึกษาออฟได้ด้วยนะครับ เรื่องการจัดไฟแนนซ์เรื่องซื้อสดเรื่องรถรุ่นต่างๆนะครับ สนใจกระบะรุ่นอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเผื่อลูกค้ามาเห็นคลิปนี้ออฟเป็นคลิปแรกนะครับ ออฟมีรถให้ลูกค้าเลือกอีก มากมายหลายรุ่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่สำหรับคันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ